Happy birthday to you
ไอ้บอยไม่โดนเลย
เออดีครับ มาแต่ก่อนหมู่หุ่นแล้ว
ปีใหม่ครับ
เออดีไปไหมครับอ่านหมอนไหม <laughs> อี Black Pearl เรามา ติดต่อไม่ได้เลยนึกว่าจะไม่มาแล้ว ดีใจมากที่เจอ Black Pearl
ผมจะของมาแต่นะ
ยอด เอาตั๊กแตนมาแล้วมาครับเนี่ย เอาขาเป็นหยังฮะนี่ Black Pearl สัมภาระเรามีอะไรบ้างครับ มีงูหรือเปล่าครับ
อารยา
อาสยาม
อารยา
เอฮาเกต
ครับ
อารยาเอฮาเกตเออชมพู่อารยาเอฮาเกต
ธรรมดานักรบย่อมมีบาดแผล
<laughs> ไปเก็บเอายุ่ใส่มา
แต่ทำไมข้าเองถึงยืนหยัดได้จนถึงยุคปัจจุบันนี้
เยี่ยมครับแบล็คเพร์ล
เพราะข้ามี ให้บุญ นำทาง
Black Pearl
เก่าของอาย เก็บไว้ให้เพียงตอนนี้ เจ้าที่รับได้บอกคน
โมเดิร์น
อายนี้มารัก
<laughs> มันกินหลายเด้อ เฮ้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 เออเอาคือมาใส่โอ้
ไหวเรานี่ก่อน มึงเอียงมาหอย โอ้ย
อาจจะกินกินข้าเขียง
อันนี้อันนี้เก็บไว้ไม่ต้องกิน
ป้า งามเลยว่ะ อันนี้ว่าจะเฮ็ดคลิป
เดี๋ยวทำให้ให้ช่างก่อน
เอาลูกเต๋าเลยว่าลูกเต๋าเลยว่าเนี่ย อ่าของเทพของเทพ มือกวางขึ้นมานะ เอาท่า ผู้ใดก็กินออกเลยไปซื้อเนื้อไม่กินไหม เยี่ยม
ปล่อยพี่ไปซื้อป่ะหัน
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยชนะเลิศชนะเลิศเลย
เนี่ยแม่อันนั้น โอ้ยว่าจะจิตใจเราดีกับเงินในเต็มกระเป๋าก็พอแล้ว
นี่แหละปัญหา
โอ้ยไอ้ไว้ยเป็นไรสิมี่
ยามเงินเต็มหำบักแขนนี่เตี้ยปัญหา เอาเอา
นักดื่มอย่าลืมข้าวครับ
เอาติ้นไปไปนั่งข้างข้างข้างบุญนะ
หวานเย็นวะหวานเย็นหวานเย็นวะ